ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาฟังดีๆ เด้อครับเด้อ เพราะว่าแม่สมพรเพิ่นขึ้นถามปู่เนาะครับเนาะ เกี่ยวกับปู่เพิ่นปิดหอประทับเด้อครับเด้อ เพิ่นปิดหอประทับเนาะ แล้วก็แม่สมพรก็เลยขึ้นถามเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการแนวทางของการเสี่ยงโชคเนาะครับ ว่าสิเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน หรือว่าสิมีตัวใดเพิ่มเนาะครับเนาะ ไปรับชมบรรยากาศนำกัน ได้ยินปู่บอกเลยเด้อครับว่าเลขอะ ปู่ให้ถืกแล้ว ซื้อให้ถืกก็แล้วกันนะครับเนาะ ไปรับชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับเด้อ เบิ่งคลิปให้จบเนาะครับเนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ แอดมินหามาฝากมาต้อน วิเคราะห์เบิ่งดีๆ ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
จังซั่นแหละ จังซั่นแหละ นั่นนั่นว่าสิว่าอยู่นำพ่อ นั่นละปากกับใจว่าตรงกันที่ได้สมพร ปากว่าไม่ใจมาคิดคือนี่ ธรรมดาดิ มันไม่ธรรมดาดิ
บ่แม่น บ่แม่น ไอ้ที่โทรให้มานี่ เห็นเหตุการณ์มันบ่ปกติก็ตื่นกันเถอะดิ
เออ ว่าตายดอก ลูก ได้ก็ว่าตายดอก
ตื่นกัน ตื่นกัน
โรคห้าสิว่าเก่งคน
ก็นั่นแหละ
จักบ่ เออ ช่างปีชะกัน อย่าเฝ้าให้คนมาเด้อลูกเด้อ มันสิยาก มันสิยาก บ่ได้ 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 หยุดซะก่อนลูก หยุดซะก่อนเด้อลูกเด้อ จ้ะ บ่เป็นหยังดอก
จ้ะ บ่ให้ไผมา
บ่เป็นหยังดอก ค่าน้ำมันพ่อก็ส่งไปแล้ว ส่งเขาเมียบ้านแล้ว
รู้แล้วพอลูก
ส่งเมียแล้ว คนละ 72 บาทเนี่ย เออ บ่ยากหรอก
ค่ะ ค่ะ
กินได้โดนอยู่
กินได้โดนอยู่
กินได้โดนอยู่ดอก
จ้ะ จ้ะ
จังมาหาพ่อก็ได้ดอก ไปกินโดนอยู่ เอ้า
นอนกินอยู่บ้านนั่นสิพ่อ
เอ้า
โทรศัพท์กิ้งมาคุยเอาเนาะ
เออ ใช่คุณสมพรหรือเปล่าคะ ได้ เออ จะมาว่าจังซั่นอีกแล้ว
เออ
เบอร์ไผเบอร์มันสะดวก
เบอร์ไผเบอร์มัน
เออ ค่ะ หัวโทรใช้กันได้
เอามาผสมกันบ่ได้เด้อ
เออ เขาผสมมาได้ล่ะ ของไผของมัน
ของไผของมัน
แต่รถกับรถพอนี่
จ้ะ
รถไผรถมันนี่ล่ะ บ่ได้ว่าชื่อนางสมพรนี่ ว่าพ่อเถอะ จังซั่นแหละ แล้วคนละชื่อจัง
เออ
คนละชื่อ
เออ เรียกรถกับรถไปรถมา
เออ
เห็นว่ารถกับรถไปรถมา แต่ว่าขี่ไปขี่มา รถไปรถมาครับ เออ
เออ
รู้จักว่า
รู้จัก รู้จัก พอลูก
รู้จัก สิว่าปึกว่า บ่ ว่าสิปึกอีกไหม
บ่ปึกพอ
เออ จังซั่นละ
บ่ปึกดอกลูก ฉลาดคือหยังเนี่ย
ฉลาดหลายตัว คันพ่อบ่บอกฉลาดหลาย
อืม
พอจะคิดได้ว่าท่านว่า พอจะคิดได้ ขี่รถไปรถมา พอจะคิดได้
พอจะคิดได้เลย
แล้วเริ่มฉลาดเนาะ คันพ่อบ่บอกก็คือ
เอ๊ะ ว่าฉลาด พ่อมันคือโง่คักจังนะ
มันก็สิโง่เติบอยู่ดอก
โอ้ย
เออ ก็จะเอาตรงๆ มันว่า
เออ ลูกฮู้แล้ว แล้วว่า
เออ นั่นละ
ลูกฮู้แล้ว
รถเขาก็ขี่ไปขี่มา
จ้า ลูกฮู้แล้วพ่อ ฮู้แล้ว
คำว่ารถว่าฮู้จักว่าคำว่ารถ เออ นั่นละ
ลูกบ่สอพ่อดอกมื้อนี้ ลูกบ่สอหรอก ลูกย้านโควิด ลูกเลยบ่สอ
มันเป็นตาย้านอีหลี
ลูกแม่นอยู่
เขาว่า
ขนาดลูก
เขาว่าอีหลี
ลูกฟังลูกก็ตื่นกันอยู่สามสี่คนแล้วแม่ใหญ่
มันว่าแล้วนี่ ว่าแล้วนี่
เขามานี่มันโรคมันบ่
นั่นล่ะโรคมันตัวมา
ย้านนะพ่อ
ระวังเด้อ
พ่อ ผัวมานี่สิฮับลูกกลับนี่ จะได้กลับบ้านบ่ล่ะ เขาจะบ่กักโต มีปัญหาหยังบ่
มันสิยากตู้นั่นแหละ มันสิยากตู้นั่นแหละ
แล้วเฮ็ดจังไดนี่พ่อ เฮ็ดจังได
คันกลับมื้อนี้ก็กลับบ่ได้
บ่ได้
กลับมื้ออื่นก็กลับบ่ได้
กลับ 30 อย่างเดียว
30 จังสิกลับได้
มานอนเล่นอยู่กับพ่อเนี่ย
เออ อยู่นี่สักพัก เออ ว่าสิยากอยู่นี่ ว่าสิยาก
จ้า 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 โอ้ยพ่อ
เออ ให้ยกสักพัก
จ้า จ้า พ่อ ไอ้ว่าลูกว่าสิอิหยังว่า แซ่บเวอร์ก็อยู่กันเลยพ่อ
แต่กูถ้าว่าสิหนีไปไส ว่าเขาพอแล้วว่าสิอยู่ แต่ลองไปลองเบิ่งดู อันนั่งได้ ว้าย อันนั่งได้ก็ไปลองเบิ่ง
พ่อ
คันรถมันติดก็ไปลองเบิ่ง
พ่อ เราตื่นใหญ่ตื่นน้อยเลย เราตื่นเราย้าน ย้านอันนั้นอันนี้ คนขอขึ้นรถซ้อยซ้อย
สิย้านอีหยัง หม่องอื่นเฮ็ดไปแต่ย้านก็หนี สิย้านอีหยัง
ย้านตำรวจ ลูกโทรไป
อ๋อ เราไปเท่าที่เท่าแดง
เราฟังตำรวจเฮ็ดหยัง
เขาว่าได้ย้านตำรวจ เขาย้านโรคโควิด เขาว่า โควิด 19 เขาว่าจังซี่
พอเว้า 19 แฮงเขาไปอีกเด้บัดนี้
เอาว่าชื่อว่าจังซั่น
เออ
ชื่อว่าโควิด 72 ชื่อว่า ที่นั่นสองข้อกัน มันชื่อว่าจังซั่นก็สิพ่อว่าจังซั่น เขาก็ว่าวัดวันวัดเนี่ยก็โควิด 19 ว่าโควิด 72 เอ้า
เออ
คันมันโควิด 72 มันก็รอดหมดประเทศไทย
รอด
เออ แต่ว่าโควิด 19 มันสิตายหมด ไม่อยาก
ไม่อยากแต่
เออ ว่าตายจ้ะ ว่าตายจ้ะ
พอมื้อนี้ทอดปลาส้ม แกงเห็ด แล้วก็อิหยัง เอาปลาหัวขาดทั้งหมดพอทอด เขา
ปลาหัวขาด เขาว่า
เขาฮ้องอิหยังนะ
ปลาแห้ง
เขาฮ้องอิหยัง ปลาโกติ ปลาขาว ปลาอิหยังล่ะ
ว่าจะกะว่าว่าเป็นนะ ปลาอิหยังกะเอามาก็กินได้หมดนั่นล่ะ
กินได้หมดนะพ่อ
เออ แล้วว่ากินยากหลาย เออ บ่ได้กินยากกินข้าวหวานนั่นหรอก บ่ได้เทศน์กินที่ว่าเป็นพระ ว้าย พอมาเป็นพระเขาบ่ได้เทศน์กิน เออ พ่อก็กินได้หมดล่ะ หาป่นหาแจ่วมาก็กินได้หมด บ่ได้ยากได้ชาดอก
ลูกสิถามว่าไอ้เสื้อน่ะที่ให้ใส่น่ะ ไปบ้านต้องใส่บ่พ่อ
อีหยัง
เสื้อลูกน่ะที่พ่อให้ไปน่ะ
เออ ก็ใส่ซะตัว
ไปบ้านก็ใส่ทุกมื้อเลย
ก็ใส่ซะตัว อยากใส่ บ่อยากใส่ก็ถอดซะตัว ว่าสินะ ใส่เสื้อก็ถามพ่อ
บ่แม่นพ่อ
อาบน้ำก็สิใส่อยู่
อาบน้ำก็บ่ใส่ ก็ฮู้แล้ว อาบน้ำลูกก็ถอด แต่ว่าสิลูกจำเป็นต้องใส่ทุกมื้อบ่เสื้อตัว
ก็บ่ล่ะ ก็ถอดได้ ยามมันถอดก็ได้ ยามมันถอดก็สิใส่มัน เอามาถามเขาพอเนาะ
บ่แม่น
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก ตายดอก
บ่ได้ ลูกเห็นสองคนนี้ใส่สวนสนาม พ่อได้เห็นบ่เมื่อวานเนี่ย
ว้าว ว่าไผดอก ว่าอยากว่าไผดอก แต่จะสิเฮ็ดหรอก เฮ็ดแต่ว่าคือผีว่าผีบอก เฮ็ดให้เขาคิดว่าแต่ไอ้สิเป็นหมดแล้ว อีนางก็แต่ว่านะเป็นหลายก็บ่
เออ
กะเลิงไปทางไหนล่ะ กะเลิง เขาเอิ้นกะเลิงเนาะ ไปทางไหนล่ะ อีนางว่าแต่แว่นทอง
นกแก่นแว่น
เอ้า ว่าเป็นหยังดอก
ล้างถ้วยอยู่
เออ ว่าเป็นหยัง ว่าเป็นหยัง ถามซื่อๆดอก เออ ว่าเป็นหยังดอก บ่ตายดอก
จ้ะ
คือพ่อให้ยกทะกัน มันถึง ครับ อยากว่า
ค่ะ ค่ะ
โลกเขาว่า มันว่าอีหลี ว่ามันธรรมดาดิ กำลังมาดิ
ลูกไปตลาดได้บ่เนี่ย
ว่าทันได้แล้ว ไปก็ตายแล้ว ตายแท้ ตายแท้ เอ้า ตายแท้
อันนี้ให้อยู่ซื่อๆก่อนติพ่อ
ให้อยู่ซื่อๆซะก่อน
อยู่ซื่อๆซะก่อน
เอา อย่าฟ้าวดิ้นหลาย มันสิยาก
เงินพ่อก็ให้ไปหลายแล้ว ก็ฮู้จักใช้แล้ว
มันสิยาก มันสิยาก บ่ได้ มันสิยาก ฟังเบิ่งซะก่อน มันยากนี่
ค่ะ
จะมีพวกเขามาแล้วนี่
พอลูกหัวพันมาฮอดบ้านพ่อได้บ่เนี่ย
ไปยักสิผ่านมาบ่ได้ขี่รถ
อ๋อ
ผ่านบ่ได้สิขี่เครื่องบิน เออ กับพวกกับเพิ่นเนาะ
พ่อเบิ่งแน่เด้อ เข้ามาหาเมียบ่ได้เด้ พ้องตายอยู่หั่นได้ล่ะ
ไปยักสิเข้าบ่ได้
แล้วก็ย้านเขากักโควิดนี่
เออ เขาว่าท่านกักเราเขาว่าอยู่เดินทางปลอดภัย กำลังขี่ดีขี่ดีขี่ดี
กำลังขี่ดีขี่ดีมา
ขี่ดีมา จ้ะ ใจมาฮอดแล้ว แต่ว่ารถบ่ทันฮอด เออ แต่ว่าใจคนคือมาฮอด
มาฮอดแล้วสิ
อันนั้นคือทำพาเก่งเนาะ
เก่ง
ทำพาเก่งหลาย เสียงดังฟังชัด ใจน้อยเนาะ คนขี้ใจน้อยเนาะ
ใจน้อย
เอาว่าเป็น
อ้าว เอาเสื้อผ้ามาแล้วมานอน แล้วพอจักสองสาม กูสิกลับ กูสิกลับ ก็ไปสักทีก็ไล่ส่ง
ไปแล้วไปจังไดอย่าขึ้นว่าคือเก่า
เออ
ไปแล้วก็ขึ้นว่าคือเก่า เออ ว่าเป็นหยังดอก พอเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าให้อัน แต่ว่ามันก็อันตรายอยู่นี่
จ้ะ
อันตราย พ่อว่าอยากให้คนเขามา
จ้ะ
หยุดซะก่อน
หยุดซะก่อน
ให้หยุดซะก่อนนะลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่า แต่ว่าไม่อยากมาบ่มี ต่อไปทีนี้ เดี๋ยวนี้บ่มีหยัง
เดี๋ยวนี้
ให้หยุดซะก่อนนะลูกเด้อ
ให้หยุดตั้งแต่มื้อนี้เลย
หยุดซะก่อน ผู้ใดสิมาหาพ่อคือฮอดพ่อน่ะ พ่อส่งเสียงไปได้ พ่อส่งเสียงไปได้
ส่งเสียงไปได้
ส่งเสียงไปได้
โทรมาแต่พอ
โทรมาก็ได้
โทรมาก็ได้
โทรมาก็ได้ แต่สมพรอยู่ไหมคะ อย่าว่าชิดทีเด้อ อันนี้มันของพ่อ เออ อย่าว่าจังซั่น ว่าเรื่องกันว่า
สมพรก็อยู่บ้านสมพรนั่นแหละ
เออ ได้ค่ะตัว ก็โทรหาสมพรสักตัว แต่ว่าโทรหาพ่อเนี่ย โอ้ พ่อก็ค้านตอบ เออ
โทรหาสมพร สมพรก็สิมีแนวตอบบ่ล่ะพ่อ
แล้วแต่สิตอบแล้ว
โอ้ย ประมาณนี้เทะเลทะลาไปพุ่นน่ะ
เออ ว่าไปก็ทีเขาแบบนั้นล่ะ ไปก็ทีเขาแบบที่เราสมพรกัน
จ้ะ
เออ ว่าเป็นหยังหรอก
จ้ะ จ้ะ พ่อ
ตั้งจิตอธิษฐานโดยบุญบารมี ค่ะ ผู้ที่ขาวพ่อผู้ตาได้ลูกเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ตอนเช้า เอ้า ตอนเช้า 30 จะไปนะพ่อเนาะ
30 จะไป อย่าว่า คันเดินพอไปมันบ่ฮอด
ค่ะ ค่ะ
มันถึงไม่แล้ว
ค่ะ
จักไป
โอ้ จัก
เออ นั่นล่ะ ฟังเบิ่งสักก่อน ฟังเบิ่งสักก่อน
เอานกแก่นแว้นเข้ามาทางนี้
บ่ตายดอกอีนางนกแก่นแว้นจะย่านหลาย ต่างว่าต่างเมี่ยงเขา
มาเด้อ
ว่าต่างว่าต่างเมี่ยงเขา
ปิดประตูแล้วพ่อ
โอ้ ปิดประตู
คันว่าตำรวจมาลูกก็ปิดตัว
อยู่ไสตำรวจอยู่ไส
จักแล้ว
อ๋อ
โทรไปบอกว่าตำรวจมาก็ไปอ่ะนะ ปิดประตูบ่
ผู้ใดว่า ผู้ใดว่า
จักแล้วเพิ่นโทรไปหากัน
เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
เราลวงซื่อดอก
เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน มันว่าแวะก็อย่าพากันเว้า อันนี้เขาให้ปิดซื่อๆ ว่าเป็นโรคฮา เออ จักโรคฮาวะ
เออ เออ
เออ เดี๋ยวถ้าก่อน จะเฝ้าไปเท่าภาวะผู้ใดสิว่าก็ได้ เว้าไปหยังก็แค่เธอคือเขาเด็กว่าแวนมันว่าแวน ขอให้หยุดซะก่อน อย่าเฝ้ารับแขกรับคน จักว่า
จ้า
โรคฮามันกำลังสิว่ากินคน ให้หยุดซะก่อน เออ หยุดไกล หยุดไกล ให้หยุดซะก่อน อย่าเฝ้าว่า เออ พอส่งเสียงอยู่ว่าอย่างนี้
บ่ ลูกไปตลาดไปซื้ออันสกอตไบรท์มาไว้ถ้าขัดหม้อ
เออ หยุดซะก่อน ว่าให้ไปไสดอก อย่าเฝ้าเนี่ย
ให้อยู่นำพ่อนี่ติ
เออ สิพาไปหยัง
บ่ฟ้าวแล้วว่าบ่ให้เมียก็บ่เมีย
เราสิเมียไปหยัง ไปหาผู้ใด
บ่มีผู้อยู่แล้ว อยู่ผู้เดียว
เออ ก็จังซั่นตัว มาอยู่นี่ม่วนสิตาย
ม่วนคือหยังนี่
เออ ยามคนเผลอพ่อกับพา
นั่นเห็นบ่
แม่น แม่น
เออ พ่อเต้นไทยพ่อว่าผิด
พ่อ พ่อ ผู้ไหนหลาซื้อให้ ที่พ่อเห็นบ่
เห็นแล้วล่ะ เออ เห็นว่านั่นล่ะ
ลูกหลานเลี้ยงเบิดเด้อพ่อ
เออ
อยู่ได้กิน ขอบคุณ ขอบคุณ
อยากให้มันอยากขึ้นท้อง ให้มันอยากขึ้นท้อง
ให้มันเหลี่ยมขึ้นท้องเนาะพ่อเนาะ
เออ ว่าสิได้ที่หลัง ว่าสิว่าได้บ่เนาะ ว่าเพราะว่าได้อยู่ในขั้นคือตัวคือ
แม่ พ่อ ว่าจังซั่นล่ะ ขนาดหูหนวกยังได้ยินได้จังซี่ กว้างคักเด้
เออ นั่นล่ะ
หูหนวกบางคนเด้ บัดเว้าเรียกว่าท่าสิได้เศร้าหูหนวกซ้ำ
คือเว้าคักแท้พ่อ คือถืกคักแท้ คือตัวถืกมันสิผิดจังได๋
คันตัวถืกว่าก็ได้ คันตัวเงิน
บ่ ว่านกแก่นแว่นไปนอนคิด โอ้ย บวกนี่มันอีหยังเนาะ บวกนี่มันแปดหรือมันเก้าเนาะ ว่าซั่นว่า เอ้า บวกขี้ตมนี่มันอีหยัง คิดบ่ออก ซอกบ่เข้า
บ่ให้ว่า โอ้ อย่าเว้าเรื่อง
จักอีหยังว่าจัก
โอ้ แล้ว ฟังไปฟังมาบัดใด โอ้ย ว่าคือหัวดีแท้ว่า
จักทางละ เลขรถ รู้จักเลขรถบ่ รู้จักทะเบียนรถพ่อบ่
พอ
ทะเบียนรถ
พอ เดี๋ยว
บ่ต้องมาเบรกพ่อดอก พ่อรู้จักรถ
เดี๋ยว
เออ
เจ้า
เออ
ก็อีพ่อ
กูจักว่าเราคิดหยังอยู่ในใจ
เออ
พ่อจะเผาเราได้บ่มันสิเต็มก้อน
เออได้ได้
ไอ้ยังไงที่น้องหูจัก
เออ
อาคิดเอาสักว่าพ่อเขายังเราว่า
เออ
เออเออเออ
เลขรถ
อืม
นี่ รถพอนั่นดิแต่ว่าแบบ
อืม
ถ่ายรถเห็นว่าถ่ายมันรถว้ายว่าอี
โอ้
<laughs>
กเยอะ
ยเดี๋ยวน่ะถ่ายมันรอแล้วว่ะ
เราไปเท่าที่เขาแดง
โอ้ยพ่อ
แต่คิดเอาสักตัว
ก็ขึ้นอยู่นี่แหละพ่อ
เออพญานาคเจ็ดเสียนทั้งองค์ประทางแล้วแล้ว แล้วพร้อมกันทั้งองค์เฮียงกันทองหลองหูจักว่าเฮียงกันทองหลองหูจักว่า
เฮียงกันต้องลอง เฮียงกันตลอด
พอไอ้ส่องหล่องมันคือหยังเขาตีว่าออกเลยส่องหล่องพอน่ะ
แล้วได้ตีเอามา
<laughs> ส่องหล่อง
พอตีให้ว่าได้แล้ว
โอ้สมัยพ่อเขาห้องยังไงส่องหล่อง
เออ
สมัยเด็กพากันตีกันมุ่นหมดละ
ว่าก็เฮียงกันไปคู่หูจักเป็นคู่ว่าคำว่าคู่หูจักว่า
อ๋อ
เออจะมาถึงเนาะ เฮียงกันทองหลองอยู่ ง่วงงามคู่หูจักง่วงงามคู่ว่ะ
โอ้งัวงาม
ง่วงหูจักอีกแล้วง่วงงามคู่
งัวงามคูเรียงกันสองหล่องมันคูอีหลีอีหลอได้เนี่ย
เออตอนนั้นน่ะ
อืมเรียงกัน
เอาคิดเอาสักตัว แต่มีเท่านั้นหรอกว่ามีอันไหนหรอก
จ้า จ้าจ้าพ่อ
แต่เฮียงกันท้องร้องนึกจะทำหรอเฮ็ดจังไงเขาว่าเปลี่ยนแปลงหรือ
เฮ็ดจังไดก็ว่า
เออ
แต่เฮียงกันท้องร้องหรือ
เปลี่ยนแปลง โอ้ยยังกัดซองรองเด้อพี่น้องเอ้ยซองรองอยู่หันแล้วมาเปลี่ยนแปลง
<laughs>
ไปตีซองรองถือกตีเอา
เออ
เอารถพ่อกับขี้ไปขี้มาเขาว่าเห็น
เห็นพอลูก
แต่เห็นแดงเต็มขึ้นก็เบิ่งเอากันว่า
ค่ะ
แต่ยังว่ารถรถว้ายแต่ยัง
แม่นแล้วเด้อพ่อ
เออแต่ยังว่ารถ
พ่อ
เอาว่าหูจัก
หอนกแกงแม่นคือหูหนวกแท้
แล้วจะคิดเอาว่ะ
มันคิดว่าได้ดอก
หูหนวกอ่ะบ่ต้องฟังหรอกเออ
หูหนวกก็บ่ต้องฟัง
บ่ฟังก็มีความอยากได้อยู่นี่แหละ
ขนาดว่าฟังยังได้ยินพ่อเว่าอยู่เออขนาดว่าหูหนวกเนาะ
นะ
ว่าคักว่าไงเออตัวพ่อว่าอะไรดอก
เออตัวบ่ได้แล้วได้ยินอยู่
เอาเท่านั้นละ
ค่ะค่ะพอค่ะค่ะ
เอาเท่านั้นเอาจะเอาหลายหลาย
อืม
พอ
เออ
พอ
เอาก็เอาได้ว่าติ
ถือก็ถือให้ว่าถือว่าจังว่าเหมือน
เนาะ
พอ
กันหูจักว่า
จะเอาสีดำหรือสีขาว
ไอ้หยังสีดำสีขาว
เป๊กหนึ่งเป๊กหนึ่งเอาเลย
เอาสีขาวขาวขาวตัว
เอาขาวๆนะพ่อเนาะ
เออว่าสิไข่ว่าสิไข่ขึ้น
จ้ะ จ้ะ
ว่าสิชั่ว
มัน
เออบ่เป็น
ไอ้ตัว
จะสวง
หยังหรอก
ไอ้กินข้าวกับแกงเห็ดเด้อบ่ว่าพ่อบ่ได้แกงเห็ด
จ้าจ้า เดี๋ยว
เออเอาจักเป๊กเอาจักเป๊ก
เอาจักเป็กเอาจักเป็กแกง
จ้าจ้าเดี๋ยวลูกจะไปหามาให้พ่อเด้อ
อืม
เออจังทันละจังทันละ
ค่ะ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 
แล้วเอาเหลือหลายเออเอาเอาเอา
ค่ะค่ะ
เอาพ่อเอา
เอาไม่จบไม่หลับไม่จบไม่หวานนะลูกเด้อให้ทุกเย็นเป็นทุกลูกเขาค่อยทุกเย็นเป็นทุกนะลูกเด้อให้ท่านอันตรายจะเขามาทำมาขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้พัดพายออกไปโลกไฟให้พัดพายออกไปนะลูกเด้อ ให้ทุกเย็นเป็นทุกเอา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 